ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาสูตรหมูหมักนะคะคีโตนะคะสำหรับคนที่ทานคีโตนะคะเอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อยและที่สำคัญนะคะหมูเนื้อนิ่มมากนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ แรกเราก็ต้องเตรียมหมูก่อนเนาะหั่นหมูกันนะคะโดยที่เราจะหั่นชิ้นพอดีเนาะแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาไปหมักนะคะเพื่อที่จะได้หมูหมักที่นุ่มนะคะในการทำราดหน้าคีโตของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มหั่นกันค่ะ งานอย่าชิ้นหนาเกินไปนะคะเพื่อที่จะได้หมักแล้วนุ่มนะคะ แล้วก็มันจะเข้าเนื้อมากๆเวลาเพื่อนๆนะคะเอาไปทำนะคะในสูตรของคีโตจีนิกนะเพราะเราปรุงน้อยนะคะแต่ถ้าหมูเราอร่อยเนี่ยมันก็โอเคนะเราก็จะหมักทิ้งไว้กันอยู่ประมาณ15นาทีขั้นต่ำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะหมักหมูกันค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็จะใช้นะคะน้ำมันหอยค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จนะคะตามด้วยไข่ไก่ทั้งฟองนะคะ1ฟอง อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเบกกิ้งโซดานะคะให้เราใช้นิดเดียวพอนะคะไม่งั้นรสมันจะฝืดนะคะ เอาละค่ะแค่นี้เราก็จะได้หมูที่นุ่มนะคะซึ่งนะคะสามารถเอาไปทำสูตรอื่นของคีโตจีนิกได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งตรงนี้ไว้นะคะประมาณ1ชั่วโมงประมาณ15นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาสูตรหมูหมักนะคะคีโตนะคะสำหรับคนที่ทานคีโตนะคะเอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อยและที่สำคัญนะคะหมูเนื้อนิ่มมากนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ